สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบิน Channel วันนี้เรามาอยู่ในเกม Identity V วันนี้เราจะมาเล่นแม่จำเจกันนะครับ วันนี้มาเล่นกับแม่จำเจนะครับแม่จ้ะ แม่ขอเดิน เสาะหาตามหาลูกๆก่อนเด้อเจ้า
เหนียวแต่เหนียวว่ะ
อีลูกคนแรกคือไข่เจ้า อีลูกคนแรกคืออี อีลำยอยเจ้า อี อีแพทเดอะด็อกเจ้าอีแพทเดอะด็อก อีแพทเดอะด็อกอีลูกนิสัยบอดีอีลูกติดหนี้แม่ ใช้เงินแม่เลยไม่พอหรอจ๊ะใช้เงินแม่เลยไม่พอหรอจ๊ะใช้เงิน
หน้าที่เลยค่ะคุณแม่
ทำร้ายแม่ทำไมอีลำไย อีลูกลำไย อีแพทเดอะด็อก อีแพทเดอะด็อกอยู่ไหนแพทเดอะด็อก
หนูให้ตายก็ไม่บอกหรอกค่ะ
นี่แกฉันเห็นแกแล้วนะอีแพท อีหมาอีแพทเดอะด็อก
ฉันไม่ผิดฉันเป็นเป็ดอะไรอ่ะอ่ะฉันเย็นเอง
อีแพทเดอะด็อกยอมตายเถอะ แม่คือแม่ไวโอเลต้าจำเจคนเดิมนั่นนะจ๊ะ แม่ไวโอเลต้าจำเจอย่างเก่าเด้
ถ้าผู้หญิงฉันจะห่อถ้าผู้ชายถ้าผู้หญิงจะจับนั่งเก้าอี้แต่ถ้าผู้ชายฉันจะห่อจ้า
อ อี อีลำยอง
อีนางคุณหมอลำยอง
อีลำยองไปฉีดนม โดยไม่บอกแม่ มาตรงไหนก็ตายนะจ๊ะ สวัสดีเมจิก สวัสดีลูกเมจิก
ฉันไม่ใช่ชื่อเมจิก
สวัสดีไอ้ ดัมเบเชียน
ฉันชื่อฮุลโลเลย
เออลูกฮัลโหลนั่นแหละ ข้างไปเลยนะอี เพียจีแซด อีบ้า เอมิลี่
ฉันคือเอมิลี่ไดอาหรือที่เขาเรียกกันว่าอีลำยอง
อีลำยองกลับมาปีกมาปีกปีก มากลับบ้าน
อีแพทน่าจะหลุดไปแล้วนะเนี่ย
อีนี่อีนี่ อีนี่ไม่คืนเงินแม่อีกแล้วก็ เฮ้ยอี อีลูกอีลูกเวนอีลูกทรกรรม อีลูกเวน ไอ้ลูกเวน ไอ้ลูกเวน
อีเก๋
ฉัน ฉันเกลียดแกไอ้ลูกเวน เดี๋ยวฉันจะ จะตีก้น
ผิดต้นได้หนึ่งทีก็สบายแล้ว อีแพทได้รักนะเก้าอี้เร็ว
<laughs> กลับบ้านไปหนึ่งเลยนะจ๊ะ น้องแพทเดอะด็อกกลับบ้านเลยนะจ๊ะ กลับบ้านไปหนึ่ง อีกไปแล้ว
ฉันคือแม่ชี อีเรตตา นักมวยเจออีเรตตา
สวัสดี สวัสดีจ้า ลูกลำยอง ทำไม
ใครเป็นลูกเธอกัน
ก็มึง
ฉันไม่ใช่ลูกเธอ
เกณฑ์นั่นแหละเป็นลูกแมงมุม
ฉันไม่ ฉันไม่ใช่ลูกแมงมุมฉันเป็นลูกเกอิชากับแจ็คเดอะริปเปอร์ ไม่ใช่นะ
นั่นมันไอ ไอ ไออะไรนะ ไอ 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 ไอลูก นั่นมันไอ
ไอ้พวกเขียวเชียโอม
นั่นมันไอชาเขียว
เขียวชาโอม
ชาเขียว
เหมือนมันมีใครเรียกชื่อผิดนะฉันชื่อเขียวชาโอม
นายชื่อชาเขียวฉันจำได้
แม่ ก็แม่ตั้งให้ผมตอนแรกเกิดมาเขียวชาอมไม่ใช่เหรอ
ก็พ่อแกต้องห้อยอ่ะชาเขียว
เขียวชาอม
ก็แม่ก็พ่อแกต้องให้ชาเขียวชาเขียว
ก็ฉันชื่อเขียวชาอม
ก็บอกว่าชาเขียวก็ชาเขียวจะบอกว่าชาเขียวชาเขียวไง ชาเขียว
เดี๋ยวฉันจะฟ้องแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วนะ
ช่างมันเถอะฉันก็ตีมันได้ตีมันงำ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 
โถ่เอ้ย
เฮ้
อีจำเจ๊แก่เอ้ย
แค่ไม่ใช่แก อี อี อีกำเกยอยู่ไหน สวัสดีลูกกำเกย
ฉันไม่ใช่กำเกย
สวัสดีแมงสาบ
ฉันไม่ใช่แมงสาบและฉันไม่ใช่กำเกย
ก็ฉายาแกแมงสาบ อีลูก
ฉันไม่ใช่แมงสาบฉันไม่ใช่กำเกย ฉันคือสปาเรตตา
อีเก๋
สปาเรตตา
หรือที่เขาเรียกกันว่าอีเก๋นั่นแหละ
ใช่ถูกแล้วมันไม่ใช่สปาเรตตานะ
อีสปาร์คเลต้า
สปาเรตตา
เออนั่นแหละอีสปาร์กิ้ง
สปาเรตตา
ถ้าแกชอบกินสปาร์กิ้งฉันจะตั้งชื่อให้แกว่าสปาร์กิ้ง
ใครมันอยู่ข้างหลังอีกโง่ ข้างหลังเธอน่ะ
ฉันไม่รู้ ข้างหลังฉันอยู่ไหน
มันอยู่แถวๆนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอก ฉันไปบอกไอ้แมงมุมนั่นทำไมเนี่ยฉันซ่อนตัวกันเนียนๆไว้เนียนๆไว้
ฉันจะฆ่า ให้แกจนหมดหัวใจ ฉันจะฆ่าแก อีอิสับ
มันอยู่ตรงนั้นกัน
สปิริต
มันอยู่ตรงนั้นกัน มันอยู่ตรงนั้นกัน
ฉันจะว้าไปนะสปิริต
ว้าผี
ฉันเหมือนเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครแน่สุดดี เจ้าลูกทรณี
ไปจากข้างล่างไปจากข้างหอนะนั่งเก้าอี้สบายๆนุ่มๆเถอะคุณแม่
มา กลับคฤหาสน์
หนูไม่อยากกลับ
นั่นใครเปิดอ่ะ
ไม่ใช่ฉันนะ
ใครเปิดไอ้ลูกไอ้ลูกธรณี
ผมชื่ออะไรนะ ผมลืมแล้ว ไอเด็กลืมชื่อตัวเอง ฉันคือเด็กลืมชื่อตัวเอง
เกลียดไอ้ร่าง
ฉันคือเด็กลืมชื่อตัวเอง
แล้วมาอยู่ทำไมตรงนี้จ๊ะ
หนูรอคุณแม่อยู่ค่ะ
อย่าให้รู้นะว่าใครไปเปิดประตูเดี๋ยวจะตีหนูให้แตกเลย
ตาแดงจะหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อีเก๋เหมือนจะวาบมาหรือว่าไปนะ ลบไปหมด ไปช่วยหมอเร็ว เอามันไปนั่งเร็ว แล้วไปทำลายประตูสากลมัน
ว้าอย่างนี้ก็วาร์ปไม่ได้ แค่นี้ก็วาร์ปไม่ได้
จับ ห่อทั้งหมดเลย
ไม่ ฉันจะให้ผู้หญิงน่ะ
แล้วอีเก๋มันจะหลุด ถ้ามันมีเก้าอี้ไกลๆนะ
ผู้หญิงนั่งดีๆจ้ะผู้หญิงนั่งดีๆจ้ะจะนั่งดีๆ
ฉันบอกแล้วอีเก๋มันจะหลุด
จะนั่งหรือไม่นั่งเหรอ จะนั่งหรือจะนอน
ฉันอยากจะนอน
จะนั่งหรือจะนอน ลูก
ฉันอยากนอน นอน
ผมอยากนอนค่ะ
กลับไปหมดเลยนะจ๊ะ แค่นี้แหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจำเจนะอย่าลืมชื่อจำเจนะ เห็นไหมไวโอเลต้าจำเจ บาย ฮี